เราจะพาเพื่อนมาปลูกผักบุ้งค่ะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งเก่าแล้วนะคะ มันเหลืออยู่นิดเดียว เดี๋ยวเราจะมาหาพื้นที่ตรงนี้นะคะ ปลูกคือใต้ต้นมะเขือเทศนี่เอง ก็จะมีพื้นที่เหลือแค่ประมาณแค่นิดเดียวนะคะ เราก็จะมาปลูกผสมผสานไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเมล็ดเขาก็เหลืออยู่นิดเดียวเอง ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ที่เหลืออยู่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูเมล็ดข้างในเขา เนี่ยค่ะซอง อันนี้จะเป็นเมล็ดผักบุ้งที่เป็นเครือนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาปลูกนี่ค่ะ ผสมผสานแถวนี้ละ เอาปลูกไว้ใต้ต้นมะเขือเทศค่ะ จะได้มีร่มอะไรให้เขา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาโรยไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวก็จะมาเขี่ยดินกลบอีกทีนึงนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ ไม่ง่ายนะคะ โรยตรงนี้ลงไปเลย โรยเลยจ้ะนี่ โรยเบิดถุงเดี๋ยวเขาก็สิขึ้นมาเอง นี่ค่ะ โรยไปเนี่ยค่ะ เมล็ด เราจะได้จำได้ว่าเราเอาเมล็ดผักบุ้งไปหว่านไว้ตรงไหนนะคะ เนี่ยค่ะ เขี่ยดินไปเลย เราไม่ได้ปลูกใส่กระถาง เราก็เอามาลงดินทีเดียวเลย เนี่ย เขี่ยดินถมๆ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะ ผักสลัดแก้วกำลังงอก อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยนะคะ เบี้ยผักคะน้า นี่ค่ะ ผักอะไรก็จะเริ่มงอกขึ้นมาแล้วค่ะ เริ่มอากาศเริ่มดีเขาก็จะเขียวขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตา คือมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ที่เราเพาะไว้เอามาปลูก ตอนนี้ต้นเขากำลังแตกใบสวย เราก็จะมาเด็ดแหนงเขาออกเพื่อให้ต้นเขาสูงขึ้นมากว่านี้นิดนึงนะคะ เด็ดแหนงเพื่อให้ลูกหรือผลเขาดกนั่นเองค่ะ ถ้ามีเนี่ยแหนงแขนงขึ้นมาเราก็จะเด็ดออก เด็ดแต่งใบเขานะคะ ใบไหนที่ไม่สมบูรณ์ก็เด็ดออกไปเลยนะคะ ตอนนี้ต้นเขากำลังแตกใบสวยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่ผลสีเหลือง และก็ผลสีแดงๆนะคะ ที่เราเคยเอาเบี้ยที่เพาะไว้ในกระถางในบ้านให้เพื่อนๆได้ชมนั่นเองค่ะ ตอนนี้เอาเขามาปลูกข้างนอก แล้วตอนนี้ต้นเขากำลังฟื้นตัวเนี่ยค่ะ อันนี้มะเขือเทศเชอรี่ อันนี้เราก็จะเด็ดแหนงเขาออกนะคะ นี่แหนงเด็ดออกเลยค่ะ เขาจะได้ขึ้นมาลูกเขาจะได้ดกๆนะคะ ตอนนี้มะเขือเทศเราก็เริ่มมีดอกแล้ว อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นมะเขือเทศที่เราเพาะเมล็ดพันธุ์เองนะคะ มะเขือเทศที่เราเอาออกมาจากในกระถางในบ้านเอามาปลูก ตอนนี้ต้นก็ฟื้นตัวแล้วก็มีหมากกันแล้วตอนนี้มีผลละ เนี่ยค่ะ ติดผลละ เราก็ค่อยมาไล่เน็ดแหนงนะคะ เด็ดแขนงแล้วก็เด็ดใบเขาออกนะคะ ใบที่ว่าขึ้นมาค่ะ เราก็เด็ดออกเลย เพราะว่าเอาไว้เขาก็จะแย่งสารอาหาร แล้วเขาจะไม่ติดผลติดหมากให้เรา แล้วมะเขือเทศมันก็จะบ่ดกนั่นเองค่ะ แล้วก็ค่อยมาเด็ดแขนงออก เขาจะมีแขนงออกมาตรงนี้ เราก็เด็ดออกไปเลย นี่ต้นนี้ก็มะเขือเทศเชอรี่นะคะ นี่ต้นเขากำลังอันนี้ นี่ก็เด็ดออกเลย ต้นเขาจะได้ยืดโตค่ะ นี่แหนงเขาก็จะออกมาเรื่อย เอาไว้ก็แย่งสารอาหารนะคะ เด็ดออกไปเลย จะได้ดกๆ เทศเชอรี่เรา อันนี้ก็มะเขือเทศเชอรี่นี่กำลังแตกกองาม อากาศร้อนๆปุ๊บเขาก็เริ่มแตกกองาม นี่แขนงเขาออกมาเยอะเลยเนี่ย แขนงน้อยๆขึ้นมา เด็ดออกเลยจ้ะ ทำให้ต้นเขาไม่ยืดตัว อันนี้ก็จะเห็นตรงนี้ก็เป็นเรดิชหรือลาลีเซียนนะคะ ลูกเรดิชที่ว่าเอากินกับส้มตำ ปลูกผสมไว้กับแตงเกลือ แต่เนยเขากำลังมีหัวนะคะ เรดิชนี่ นี่กำลังมีหัว หญ้าก็ขึ้นนะนี่ หญ้านี่ขึ้นมา หญ้าคล้ายๆหญ้าเครือต้นหมาบ้านเฮาเลย ขึ้นมาพันต้นไม้ดีๆตรงนี้ ขึ้นหลายแฮง คล้ายเครือต้นหมา เป็นแตงกวานะคะ ใบเพิ่งจะเขียวค่ะ บางต้นก็ตายนะคะ ไม่รอดเนี่ย ดูสภาพต้นเนี้ยค่ะ เหลืองๆ ไม่รู้ว่าจะรอดไหม ก็ทิ้งไว้ก่อน บางต้นก็เริ่มใบเขียวขึ้นมาแล้วค่ะ แต่อยากจะบอกว่าลงไปเนี่ยเขาก็ตายเยอะหลายต้นอยู่นะคะนี่ เราเพาะไว้ทุกต้นขึ้นมาก็เอาลงมาปลูก แต่ไม่ใช่ว่าทุกต้นจะรอดนะคะ เราก็เลยเพาะเยอะๆเผื่อไว้นะคะ เผื่อที่แตงกวาเขาตายเราก็จะได้มีแตงกวาต้นใหม่เผื่อเหลือรอดให้เราได้กินนั่นเองค่ะ ก็เป็นแตงกวาที่เห็นตรงนี้ก็เป็นผักเรดิชที่เอามาหว่านผสมไว้นะคะ หว่านไว้กับผักคะน้า ต้นคะน้าเราก็เริ่มต้นใหญ่แล้ว เราต้องมาถอนแล้วก็มาจ้ำดินใหม่ มาเสียบเสียบเสียบดินใหม่ค่ะ